ค่ะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการ เปรียบเทียบจำนวนคละนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ค่ะเราจะมาพิจารณาโจทย์ต่อไปนี้นะคะ โจทย์ข้อนี้อ่านว่าจำนวนห้า เศษสี่ส่วนเจ็ดกับจำนวนหกเศษสามส่วนเจ็ดนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบจำนวนคละกันนะคะโดย วิธีทำนะคะให้นักเรียน ดูจำนวนคละนะคะจำนวนคละจะประกอบด้วยจำนวนนับและเศษส่วนแท้นะคะ เรา จะมาเปรียบเทียบจำนวนคละโดยให้พิจารณา จำนวนนับก่อนนะคะเป็นอันดับแรก พิจารณาจำนวนนับก็คือ จำนวนแรกเป็นจำนวนนับคือห้าและตัวหลังเป็นหกเพราะฉะนั้น เราสามารถเปรียบเทียบ ห้าน้อยกว่าหก เราสรุปได้เลยนะคะนั่นคือ จำนวนห้าเศษสี่ส่วนเจ็ดมีค่าน้อยกว่าจำนวนหกเศษสามส่วนเจ็ดค่ะ ก็คือเราเปรียบเทียบจำนวนนับก่อนนะคะ ส่วนเศษส่วนก็ ไม่ต้องดูเลยนะคะเราสามารถเปรียบเทียบจำนวนนับได้เลย มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะกรณีที่จำนวนนับมีค่าเท่ากันนะคะ จำนวนนับมีค่าเท่ากัน นะคะโจทย์ข้อ ที่สองนะคะ อ่านโจทย์โจทย์ข้อนี้อ่านว่าจำนวนสามเศษห้าส่วนสิบสามกับจำนวนสามเศษแปดส่วนสิบสามนะคะ วิธีการเปรียบเทียบนะคะ วิธีทำก็คือให้นักเรียนพิจารณา จำนวนนับก่อนนะคะ เราพิจารณาได้ว่าจำนวนนับสามเท่ากับสามใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปพิจารณาตัวเศษส่วนนะคะ และ ห้าส่วนสิบสาม กับแปดส่วนสิบสาม การเปรียบเทียบเศษส่วนกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะเราสามารถนำเศษมาเปรียบเทียบกันเลยก็คือจะได้ว่า ห้ามีค่า น้อยกว่าแปดนะคะ นั่นคือนะคะสรุปได้ละนะคะว่า จำนวนสามเศษห้าส่วนสิบสามมีค่าน้อยกว่าจำนวนสามเศษแปดส่วนสิบสามนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ครูอยากจะให้เรียนดูก็คือโจทย์ข้อนี้นะคะจำนวนสี่เศษสองส่วนห้ากับจำนวนสี่เศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้านะคะ ก็ตามขั้นตอนก็คือให้พิจารณาจำนวนนับก่อนนะคะ วิธีทำ พิจารณาจำนวนนับนะคะก็คือเราจะได้ว่าสี่มีค่าเท่ากับสี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะมาเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ เนื่องจากจำนวนนับเท่ากันเราจะมาเปรียบเทียบ สองส่วนห้า กับ สิบเอ็ดส่วนสิบห้านะคะ ขั้นตอนการเปรียบเทียบก็คือถ้าเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะเราก็ต้องทำให้เท่ากันก่อนทีนี้โจทย์ข้อนี้นะคะ เราจะทำให้เท่ากันโดย ทำให้นักเรียนดูตัวส่วนนะคะเราสามารถทำตัวส่วนน้อยให้เป็นตัวส่วนมากได้ไหมนะคะ เนื่องจากนะคะเนื่องจากเราทำห้า ห้าคูณสามมันเท่ากับสิบห้าได้นะคะ เราก็จะได้ว่านะคะ เศษสองส่วนห้าเราก็จะเอาจำนวนสามมาคูณ ก็คือคูณทั้งเศษและส่วนเพื่อให้มีส่วนเป็นสิบห้านะคะ กับสิบเอ็ดส่วนสิบห้าเราก็จะเปรียบเทียบกันนะคะ สอง สาม หก หกส่วนสิบห้ากับสิบเอ็ดส่วนสิบห้าเราเปรียบเทียบกันได้ว่า หกมีค่าน้อยกว่าสิบเอ็ดส่วนสิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นนั่นคือนะคะเราสรุปได้ละเวลาสรุปให้นักเรียนสรุปจากโจทย์นะคะ นั่นคือเราจะได้ว่าจำนวนสี่เศษสองส่วนห้ามีค่าน้อยกว่าจำนวนสี่เศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้า นะคะ
ค่ะ ครูได้แสดงตัวอย่าง นะคะ ให้แสดงวิธีทำให้เรียนได้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวน จาก PowerPoint ที่จะนำเสนอต่อไปนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนทำ แบบฝึกและใบงานได้เลยนะคะ